ในวันที่ 9 พฤศจิกายน วันที่สำคัญและเต็มไปด้วยความเศร้าสลดประชาชนจากทั่วประเทศได้ร่วมกันเดินทางมายังพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายความอาลัยและเคารพต่อพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทวันแรกที่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพก็เป็นวันที่ประชาชนทุกคนมอบความรักและความเคารพให้แก่พระพันปีอย่างเนืองแน่นแต่ที่น่าสนใจคือกระบวนการเข้ากราบพระบรมศพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ต้องผ่านกระบวนการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยและมีการดูแลรักษาความปลอดภัย อย่างเคร่งครัดซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นการยุ่งยากแต่จริงๆแล้วนั้นเป็นการแสดงความเคารพและความจงรักภักดีต่อพระบรมศพอย่างสูงสุดและนี่ก็คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไปว่าการเข้ากราบพระบรมศพไม่ใช่แค่การเดินทางมาและถวายความอาลัยแต่เป็นการเข้าร่วมในกิจกรรมที่มีความหมายลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความเคารพซึ่งเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญและเข้าใจในทุกๆขั้นตอนทั้งนี้การเข้ากราบพระบรมศพจะเปิดให้บริการใน 4 ช่วงเวลาคือเวลา 8-10 นาฬิกา45 นาที 12-16 นาฬิกา45 นาที 17 นาฬิกา45 นาทีถึง 18 นาฬิกา30 นาทีและ 19:45 ถึง 21:00 นาฬิกาซึ่งประชาชนจะต้องผ่านการตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระและผ่านเข้าเครื่องสแกนเพื่อถ่ายรูปหน้าเครื่องสแกนรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำและตรวจสอบเรื่องการแต่งกายให้มีความพร้อมตามระเบียบสำนักพระราชวังอีกทั้งยังมีจุดบริการชัตเติลบัสรับส่งประชาชนที่เดินทางมากราบถวายสักการะซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนอย่างเต็มที่แต่คำถามที่น่าสนใจคือกระบวนการเหล่านี้จะทำให้ประชาชนรู้สึกอย่างไรคุณคิดว่าการเข้ากราบพระบรมศพควรเป็นเรื่องที่ง่ายดายหรือควรมีการควบคุมอย่างเคร่งครัดมาร่วมพูดคุยกันในช่อง คอมเมนต์ด้านล่างเถอะ